แล้วก็เร่งสู้เลย ดูเห็นไหมครับ เห็นไหม อยู่กับพี่มนิตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสนามทดสอบตัวนี้เป็นโชว์รูมสาขาแม่แตงของผมเองนะครับทำสนามทดสอบมาเป็นเนินสลับครับ กับรถคันนี้ Spark 4x4 ตัวใหม่ 2024 ที่มี Rough terrain นะครับ กับน้องอาร์มนี่น้องอาร์มเป็นเซลล์สาขาฝางนะวันนี้ได้น้องอาร์มลองขับนะครับ เมื่อกี้ลองหลายรอบแล้วทั้งลงโคลนทั้งอะไรเดี๋ยวให้ลอง Rough terrain ให้เห็นกันนะครับ ว่าการทำงานของมันยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนินสลับนะครับ เราจะขับ 2 นะโหมดขับ 2 เดี๋ยวอาร์มลองขยับรถไปเลยขับ 2 ไม่ต้องใส่ Rough terrain ครับมาดูกัน มาดูเลย นี้อยู่ในโหมดขับ 2 ค่อยๆย่อนนะ ขับ 2 ดูกันครับ ดูกัน ลองดูครับลองดูเนินสลับแล้วเห็นล้อลอยไหมครับล้อลอยแล้ว ล้อลอยแล้วเร่งสู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยฝีมือหน่อยฝีมือหน่อยโอเคโอเค ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เข้า Rough terrain เลย แล้วก็เร่งสู้เลย ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม มันมีกำลังเห็นไหมครับ ไปเลยครับไปเลยสู้เลยเมื่อกี้ติดล้อขวานี่ติดล้อซ้ายเห็นไหมครับ นี่ไปเลยครับไปเลย นี่ครับการทำงานของ Rough terrain ครับ ก็คือมันจะช่วยเสริมกำลังล้อในข้างที่ต้องฝ่าอุปสรรคนั่นเองนะครับผม และนี่คือการทำงานของระบบ Rough terrain ครับ